เรือเขาวง
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีเดิมสังคมของคนเขาวงตอนนั้นปี 2518 519 อยู่ในภาวะที่เกิดความวุ่นวาย
อืม ครับอ่า
สังคมมันจะอยู่ได้ยังไงถ้าคนระแวงกันนะ
ครับผม
ผมก็เลยว่าเอาเรามาจับ เอาเรือพวกท่านนี่แหละมาหาปลานี่แหละ
เออ เออ
มาแข่งขันกันดีกว่าทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งอสทั้งชาวบ้าน
เออเออ เออมาแข่งขันเพื่อสร้างความสามัคคีกันเป็นกี่ฝีพายครับ
ก็มี
ตอนนั้นอ่ะเรือหาปลาเจ็ดฝีพายเนาะสู้กันเนาะ
เจ็ดฝีพายเอง เจ็ดฝีพายเองนะครับ
เออเออ ครับครับ
ทีนี้มันก็มีการพัฒนาการชาวบ้านก็ให้ความสนใจนะเอาคือเขิมกันทั้ง
ครับครับครับ เออ
นอกชุมชนนอกเขตนอกโน่นเป็นยุคที่เฟื่องที่สุดคือ
ครับ เออเออ
เราได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าถ้วยพระราชทาน
ครับผมปีแรกๆครับเป็นลูกแล้วครับผม
ของสมเด็จพระเทพ ถ้าอยากจะให้มั่นคงและอีกอย่างหนึ่งชุมชนหรือประชาชนก็ต้องให้ความร่วมมือ
ครับต้องความร่วมมือเนาะ
ให้ความร่วมมือมากๆด้วย
ครับผม
สืบทอดกันไป
ครับผมเออแต่
ครับ เรือเขาวง แรกเริ่มเดิมทีเดิมสังคมของคนเขาวงตอนนั้นปี 2518 519 อยู่ในภาวะที่เกิดความวุ่นวาย
อืม ครับ
ต่างคนต่างไม่เข้าใจกัน
อืม
ชาวบ้านก็ไม่เข้าใจเจ้าหน้าที่ตำรวจอสต่างคนแม้แต่เรามีอ่างชลประทานอยู่อ่างใบเดียวนะ ทั้งสามหมู่ทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งชาวบ้านก็ไปร่วมกันใช้น้ำหาปูหาปลา
อืม ครับ
เรา เพราะฉะนั้นด้วยความไม่เข้าใจกันต่างคนก็ต่างระแวงกันเราก็เลยแบ่งซีกกันแบ่งซีกชลประทานคนละฝั่งคนละซีก
เออ ครับ อ่า อะไรที่
ซีกที่หมู่บ้านนี่
อ่า
เป็นของชาวบ้านล้ำเข้ามาก็ไม่ได้
อ๋อครับ
ถ้าเกิดชาวบ้านล้ำเข้าไปในแดนตำรวจนี่ก็
เออ
มีมองมีอะไรก็ทิ้งเลยไม่ได้เก็บเลยกลัวกัน
ก็จะขอก็ไม่ไปเออก็ไม่ไป
ไอ้ตำรวจก็ จะลงหาปลาทีก็ต้องเอาปืนมาอยู่ในเรือด้วย
ครับ ครับครับ
ต่างคนต่างระแวงกันที่ตอนนั้นผมเองก็ทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
เราก็มองเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่
อ่า
สังคมมันจะอยู่ได้ยังไงถ้าคนระแวงกันนะ
ครับผม
ผมก็เลยว่าเอาเรามาจับ เอาเรือพวกท่านนี่แหละมาหาปลานี่แหละ
เออ เออ
มาแข่งขันกันดีกว่าทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งอสทั้งชาวบ้าน
เออเออ เออมาแข่งขันเพื่อสร้างความสามัคคีกันเออมาดูสิ
ก็มี ปลัดอำเภอคนหนึ่งที่มัน
ครับ
มีความรักความชอบเหมือนกันพวกเราก็เอาโอเค เอาแกก็มาร่วมกันเชิญตำรวจเชิญปลัดอสเข้ามา
ครับผม
ก็มาผูกเสี่ยวกันบ้างมาแข่งขันกันบ้างกิน
อ่า
ข้าวร่วมกันบ้างอะไรร่วมกันบ้างเราทำมา 2-3 ปีก็ประสบความสำเร็จ
อืม
ทุกคนไม่ระแวงกันแล้วตอนนี้ปืนคาร์บินไม่ต้องเอาลงเรือ
ครับ มีเรือเข้าร่วมเยอะไหมครับปีแรกๆเออ
แรกๆก็เอาเรือหาปลาชาวบ้าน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 
ครับครับครับ ประมาณกี่ลำครับเรือ
ก็ประมาณ6 ถึง 7ลำไปแหละ
6 ถึง 7 ลำเนาะอ๋อ
หลังจากนั้นเขา
เป็นกี่ฝีพายครับ ตอนนั้นอ่ะเรือหาปลาเจ็ดฝีพายเนาะสู้กันเนาะ
7 ฝีพายเอง 7 ฝีพายเองนะครับ
เออเออ ครับครับ
ทีนี้มันก็มีการพัฒนาการขึ้นมาตอน
ครับ
ผมเป็นกำนันผมก็มองว่าเอ้ย
ครับ
มันต้องจับเป็นประเพณีเพราะงานตอนนั้นผมก็ได้เป็นกำนันผมก็เลยคิดว่าเราต้องพัฒนามันให้มันมีความเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์
เอา ครับ
เราก็เลยช่วยกัน6หมู่บ้านทำเรือใหญ่ใหญ่ขึ้นนะ 15 ฝีพายอะไรประมาณนั้นนะ
ครับใหญ่ขึ้น อ๋อ จากเจ็ดฝีพายมา15
15 ฝีพายก็ทำกันก็แข่งกันก็ในระหว่างชุมชน
ครับ
นะครับก็มี ยุคนั้นก็มีดังที่สุดก็คือ ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านมาเป็นประธานในการพิธีเปิดการแข่งขัน
โอ้ โอ้สุดยอด
ท่านกรทัพพลังศรี
อ๋อครับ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 
มาก็รู้สึกชาวบ้านก็ให้ความสนใจนะก็
ครับครับครับ
เขิมกันทั้ง
เออ
นอกชุมชนนอกเขตนอกโน่นนอกนี่ก็มากันหมดก็มีการแข่งขันกัน
ครับ ครับ
ส่วนงบประมาณค่าใช้จ่ายเราก็ใช้ตามประเพณี
ครับผม
เพราะว่าเราทำด้วยใจ ก็มีงาน ทำประเพณี
ครับผม
ได้เท่าไหร่ก็เอาว่ากันไปมีคนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคให้อะไรยังไงประมาณนั้นนะครับ
เออ ครับ ครับผมครับครับโอ้
แล้วหลังจากนั้นเราก็มีการพัฒนาการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจน
ตอน ตอน15ฝีพายนี้มีกี่ลำครับที่เข้าแข่งตอนนั้น
มีคำละ ที่หลักๆมี6 ลำ
หกลำเนาะอืม
6 ลำแล้วต่อมาไปพอปีถัดมาก็มี หลายหมู่บ้านเข้ามาด้วยก็รวม 10 กว่าลำมันแบบ
ครับผม เป็น10 กว่าลำเนาะโอ้โหแบบคึกคักเนาะ
โอ้ยคนเยอะมาก
คึกคัก เออ
ก็เราก็พัฒนากันมาเรื่อยๆมายุคต่อมายุคที่ผมทำหน้าที่เป็นนายกเทศมนตรี
ครับผม
ก็เป็นยุคที่เฟื่องที่สุดคือ
เออเออ
เราได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าถ้วยพระราชทาน
ครับผมปีแรกๆครับเห็นดูครับครับผม
ของสมเด็จพระเทพ เราก็แข่งขันก็ใช้งบประมาณของท้องถิ่นบ้าง
ครับผมครับ
มาผสมกับงบประมาณของชุมชนที่
อืม
เขาร่วมกันบริจาคนะครับ
ครับผมครับครับอ๋อ
ซึ่งต่อมาพักหลังนี่
ต
ก็พระ
อนถ้วยพระราชทานนี้กี่ฝีพายนะครับเป็น23ยังครับตอน
23แล้วครับ
23แล้วเนาะอ๋อครับผม
ได้ 23แล้ว 23นะครับ
พอตอนนั้นกี่ลำครับที่เข้าร่วมชาวบ้าน
ตอนนั้นก็รวม20 ลำนะ
20 เนาะโอ้
ก็มีกุดสิงห์คุ้มใหม่ก็มากุดมะขาวก็มาหนองผือ
ครับครับ ครับ อ๋อแบบทุกตำบลนะครับเออ
ที่ไหนสักพังทอง
เออ
ทุกตำบลก็มา
ครับครับ
ทีนี้ทั้งในพื้นเขตพื้นที่ในเขตตำบลคุ้มเก่านี่ก็เอาจะเกือบทุกหมู่บ้านนะ
ครับผม
ก็เลยมีเยอะหน่อยเพราะเราเป็นหลักอยู่แล้วเราเป็น
ครับผมครับผมครับผมอันนี้สุดท้ายอยากฝากอะไรกับ ไอการสืบทอดเรือครับฝากรุ่นลูกรุ่นหลานยังไงครับ
ก็มาพักหลังนี่เราไปแรงกันไปเพราะว่า ท้องถิ่นหรือว่า ท้องถิ่นนี่มันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของเงินงบประมาณ เราจะไปใช้ทุ่มเทจนสุดโต่งก็ไม่ได้ เพราะเรามีหลายอย่างก็เลย ต้อง วางเพลาๆไม่ได้วางหรอกเพลาๆลงมา
ครับ
ให้เอกชนเขาจัดบ้างอะไรก็บ้าง
ครับ
ก็อยากจะฝาก พวกเรา ก็ให้สานต่อเราให้ถือว่าเป็นงานหลักงานประเพณี
ครับผม
เพราะว่ามันเทศกาลวันเพ็ญเดือน12ลอยกระทงแข่งเรือ
ครับผม
นะครับ ผมเคยใช้สโลแกนเมื่อก่อนแข่งเรือภูเขา
เออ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 
เพราะว่าทิวทัศน์ท่านก็เห็นในอ่างเก็บน้ำเนาะ
เออเออครับครับสวยสวยใครมาก็ว่าสวยครับมาสองสามสีครับ
มองไปแล้วมันจะเห็นภูเขา
ครับผม
มีแหล่งน้ำ
ครับ
ก็ ถ้าเป็นประเพณีจริงๆก็อยากจะให้มันสืบกันไปแต่ว่าเนี่ยภาวะเศรษฐกิจมันแพงเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับใช่ใช่ใช่ครับค่าใช้จ่าย
มันแพงค่าใช้จ่ายมันสูงถ้าจะอาศัยท้องถิ่นหรืออาศัยนั้นมันไม่ได้
ครับ
ต้องอาศัยภาค
ภาคเอกชนเขาร่วม
เอกชน
ครับ
ผมแนะนำให้รุ่นหลังเขาบอกตั้งเป็นสมาคม
ครับผมครับ
ตั้งเป็นสมาคมแล้วเป็นเงินกองทุนใช้มันก็จะได้เป็นระบบ
ครับผม
เงินทองมันก็จะไม่รั่วไหลคนที่มีจิตศรัทธาเขาจะได้บริจาคให้
ครับผม ก็จะได้ สะดวกใช่ใช่
เราก็ใช้จ่ายก็ มีระเบียบรองรับ
ครับ ครับ
มันไม่เสี่ยงต่อความผิด
ครับ เออครับผม
อย่างท้องถิ่นนี้เขาจะให้เขาก็โอนให้สนับสนุนสมาคมไปเลย
อ่า ครับผมครับ
คุณจะไปใช้ยังไงก็
อ่าก็
ไม่ต้องไปอิงระเบียบท้องถิ่นใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับผม
อย่างนี้เป็นต้น ถ้าอยากจะให้มั่นคงแล้วอีกอย่างหนึ่งชุมชนหรือประชาชนมันต้องให้ความร่วมมือ
ครับต้องความร่วมมือเนาะ
ให้ความร่วมมือมากๆด้วย
ครับผม
สืบทอดกันไป
ครับผมเออแต่นี้อย่างให้ยกว่าข้อดีของการแข่งเรือเนี่ย
ครับ
ที่เราที่ปฏิบัติการที่จัดมาตั้งแต่7ฝีพายจนมาถึง23ฝีพายจนถึงมีการนำ55ฝีพายมาแข่งในพื้นที่เนาะข้อดีของการแข่งเรือคืออะไรครับ
ข้อดีก็ อย่างน้อยที่สุดชาวบ้านก็ได้พบปะสังสรรค์กันได้คุยกันได้คุยคนที่เคยทะเลาะกันเคยขัดแย้งกันเคยโน่นนี่นั่น
อืม อืม อืม
พ่อแม่ต่างอยู่ต่างอะไรไม่เคยพบปะสมาคมกันก็เมื่อลูกมาเป็นนักกีฬาแข่งเรือด้วยกันนี่มันก็ต้องเป็น
อืม เออ อันนี้คือหัวใจเลยเนาะผมว่าเนาะคือความสามัคคีเนาะมันจุดเริ่มต้นเพื่อความสร้างความขัดลดความขัดแย้งสร้างความสามัคคี
นะ สามัคคี ลดความขัดแย้งความสามัคคี
เนาะ ไม่ใช่ว่าแข่งกันยิ่งสร้างความขัดแย้งเนาะ
ไม่ มัน
ผมว่า
ถ้าทำให้มันสนุกหรือทำให้มันดีมันก็ดูดี
เออใช่ ครับผม
มันอาจจะมีความขัดแย้งบ้างนิดหน่อยในเรื่องของเมื่อได้รางวัล
เออเออ เออก็
แต่สักพักหนึ่งมันก็หายไป
ใช่ใช่ก็คืออยากให้ความสามัคคีครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่ไม่เคยเข้าสู่สังคมนี่
ครับ
ถ้าเมื่อเขามีโอกาสได้เข้ามานี่ เขาก็จะมาเรียนรู้สังคมกับพวกเรา
ครับผม
มีความเข้าอกเข้าใจเราช่วยงานเราอย่างผมนี่เคยเป็นแต่ผู้นำชุมชนนี่
ครับผม
เราต้องการความร่วมมือ
ครับ
ก็ทำวิธีไหนที่เขาจะมาร่วมมือเราเราก็เชิญชวนเขามาก็โอเคนะ
ครับผมครับ
โอเคผมว่าผู้นำท้องถิ่นนี่ถือเป็นหัวใจหลักเลยล่ะ ว่า งานแข่งเรือนี่คือส่วนหนึ่งที่จะ เชื่อมความสามัคคีให้เราอยู่กันเป็นปึกแผ่น
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม